เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์นะคะ อยู่กับจ้าจ๋าในช่อง J CAR D ค่ะนะคะ เจอกันที่เดิมนะคะ ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ เอฟ ซี คนไหนที่ตามหารถเจ็ดที่นั่งสภาพสวยเกรด A คุณภาพไมล์น้อยนะคะ วันนี้น้องจ้าจ๋าเอามาให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกคนได้ติดตามกันอีกแล้วนะคะ กับปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ เอฟ ซี เป็นตัว Ultimate นะ เบาะหนังภายในสีดำ คันนี้ได้ดิสสี่ล้อแล้วเรียบร้อย ได้เบาะปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ได้เป็นสีขาวมุกนะคะ คันนี้ไมล์แค่ แปดหมื่น กว่ากิโลเมตรนะ ใครสนใจใครตามหาห้ามพลาดต้องรีบคว้าไว้เลยนะคะ เหลี่ยมสันฝากระโปรงตัวรถคมๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเดิม รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำคุณภาพคัดเกรด A ให้เรียบร้อย ภาษีพรบครบ มีเล่มแล้วทุกคันนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์อนุมัติแล้วรับรถขับกลับได้เลย หรือใครจะซื้อสดนะคะ รถพร้อมเลยนะ มาดูความสวยความเดิมจากตัวด้านข้างรถนะคะ สวยงาม ตัวซุ้มล้อนะคะ ตีโป่งออกมานะคะ รวมไปถึงแกบด้านข้าง ตัวคิ้วสีเทาเมทัลลิกดูสวยสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ ตัวโคมไฟหน้านะคะ ได้ไฟโปรเจคเตอร์ โคมแท้โคมเดิมโคมสวยคมคมโคมยังใสอยู่เลยนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมพร้อมโลโก้ Isuzu นะคะสำหรับใครที่มองหาอยู่นะคะ คันนี้ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทตลอดอายุสัญญา และที่สำคัญนะคะ ดอกเบี้ยสามารถขอเริ่มต้นได้ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ เอารถเจ็ดที่นั่งเดินทางไปไหนมาไหนทั้งครอบครัวสะดวกสบายและได้ความประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้ได้สีขาวมุกเนียนๆเลยนะคะ คือคันนี้เอาตรงเลยว่าสวยมากนะคะ เดิมทั้งคัน original โรงงานหมดเลย ได้คิ้วนะคะ ในส่วนตัวของ อ่าไฟตัดหมอกนะคะ ใสๆกริบๆอยู่เลย ตัวรถนะคะ ลูกค้าสามารถเดินทางมาดูตัวจริงได้นะคะ เอฟ ซี น้องจ้าจ๋าเอามาให้ชมแล้วใครที่ตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ บอกเลยว่าตัวจริงนี่ดูสวยมากนะคะ รายละเอียดตัวรถรอบคันไม่มีชนไม่มีตำหนิแน่นอนนะคะ คือดูสวยงาม ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ได้ดิสสี่ล้อนะคะ เป็นสี two-tone ในส่วนของตัวลายแม็กนะ คือดอกยางนะคะ ได้หน้ายาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ส่วนดอกยางนั้นนะคะ คันนี้ก็จะได้ปีนะคะ สองพันยี่สิบ เนาะ อ่า นี่สภาพดอกยางยังเหลือๆนะ เอฟ ซี ใต้ซุ้มล้อเบ้าโช้คสภาพเดิมๆนะคะ ใครตามหาหรือชอบตัว มิวเอ็กซ์ นะคะ เหมาะกับเป็นรถประจำครอบครัว หรือว่าเป็นรถประจำตำแหน่งนะคะ เอาไปวิ่งใช้ทำงานนะคะ ขับหาลูกคงลูกค้าก็ดูมีความน่าเชื่อถือนะคะ ดูภูมิฐานนะคะสำหรับตัว มิวเอ็กซ์ กระจกมองข้างนะคะ เป็นพับอัตโนมัติไฟฟ้า ไม่มีชำรุด ไม่มีแตกหัก คิ้วซุ้มล้อ คิ้ว กันสาดมีให้ครบนะคะ ตัวกระจกสี่บานนะคะ มีโลมีสัญญาณการขโมยให้ด้วยนะคะ มาพร้อมปุ่ม Smart Entry ในส่วนของบันไดทางขึ้นอยู่สภาพสมบูรณ์แบบตัวรถสวยๆนะคะ คันนี้ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ดีเซลนะคะ ได้ หนึ่งจุดเก้า ดีเซล ลูกค้าไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะคะ ใครตามหารถสวยๆคุณภาพดีๆ แบบนี้ไว้ใช้งานน้องจ๋าพร้อม support และดูแลบริการลูกค้า และที่สำคัญนะคะ ก็ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทั่วประเทศด้วยนะคะ ต่างจังหวัดก็สามารถเป็นเจ้าของรถที่บริษัทเพชรยนต์ได้นะคะ เรื่องความน่าเชื่อถือความ warranty นะคะ ไม่มีการย้อมแมวขาย ไม่มีการหลอกลวงลูกค้าแน่นอนนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแกบหรือว่าตัวไฟท้ายนะคะ คือของแท้ของเดิมหมดเลย original โรงงาน และด้านท้ายก็จะมีไฟทับทิมนะคะ ดูสวยงามและโลโก้คำว่า มิวเอ็กซ์ ตัวทะเบียนนี้ก็ได้ หกเก้าเจ็ดหนึ่ง นะคะ กระจกไล่ฝ้าด้านหลังมาพร้อมสปอยเลอร์สวยๆ วันนี้น้องกระจ๋ารีวิวอยู่ที่โซน A นะคะ ของบริษัทก็จอดรีวิวในซองเลยนะคะ ตอนนี้พื้นที่รถแน่นนะคะ ไม่มีรถนักที่หาที่จอดรีวิวเลย และจุดเด่นนะคะของตัว มิวเอ็กซ์ คือพับเบาะนะคะ แนวราบเดียวกันไม่ใช่เบาะแฝงนะคะ ลูกค้าก็ เอาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะคะ ตัวเบาะไม่มีช้ำไม่มีชำรุดนะคะ ใช้งานได้ปกติภายในดูกว้างขวางสวยสดใหม่ นะคะจ้าจ๋าจะเน้นในส่วนของความเดิมของตัวรถให้ดูนะคะ ใครคิดว่าคันนี้คุ้มค่านะคะ เหมาะกับการใช้งานนะคะ ในครอบครัวติดต่อหาน้องจ้าจ๋าได้เลยนะคะข้าราชการเกษียณนะคะบำนาญนะคะ ก็สามารถเช่าซื้อกับทางเราได้นะคะ รวมอายุสัญญาแล้วนะคะ ไม่เกินเจ็ดสิบปีนะคะ เอฟ ซี เป็นเจ้าของรถนะคะ ผ่อน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทได้สบายเลย น้องจ้าจ๋าเอามารีวิวให้ชมแล้วนะคะ ตัวรถสวยๆเดิมๆเนียนๆนะคะ เดิมโรงงานทั้งหมดรถไม่มีตำหนิเลย น้องจ้าจ๋าจะมีการสปารอบคันให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบ แล้วก็ในส่วนของคนไหนที่จะซื้อสดนะคะ เดี๋ยวคันนี้จ้าจ๋าคุยรายละเอียดนะคะ ให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งลูกค้าสามารถโทรหาน้องจ้าจ๋าได้เลยนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ตัวล้อนะคะ เป็นตัวล้ออะไหล่หรือว่าตัวช่วงล่างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อ่าเพลากลางตัวแหนถ้อยเสียต่างๆนะคะ ก็คือเดิมทั้งลำเดิมทั้งหมด ตัวรถ confirm ได้เลยค่ะ ถูกใจใครหลายๆท่านนะคะ คือตัวรถสวยจริงๆนะคะ มาดูตัวจริงได้ หรือใครอยากจะเอาสีบรอนซ์เงินนะคะจ้าจ๋าก็มีให้เลือกหลายคันนะคะ มาดูภายในกันนะคะ ภายในตัวเบาะจะเป็นเบาะสีดำนะคะ เอฟ ซี นะคะ ก็ปรับเอนระดับได้แล้วแต่ลูกค้า ต้องการเลยนะคะ ตามห้องอ่าความสะดวกของผู้โดยสาร มีที่ชาร์จไฟบ้านให้ด้วยนะคะ รายละเอียดตัวรถนะคะ คือเดิม นะคะ ตัวรถสวยๆเนียนๆนะคะ รถโครงสร้างเดิมโครงสร้างเกรด เอ นะคะ ระบบไฟระบบแอร์ระบบวิทยุต่างๆนะคะแม้ทั้งโหมดมัลติมีเดียคือใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลย เบาะด้านหลังนะคะ เป็นเบาะกระเป๋าจิงโจ้ให้ทั้งสองเบาะนะคะ ไม่มีชำรุดนะ ตัวคานเสา บี นะคะ ตัวรถก็สภาพเดิมๆเนียนๆสวยๆค่ะ น้องกระจ๋ารีวิวรายคันให้ดูทุกคันนะคะ รถเจ็ดที่นั่งที่เพชรยนต์มีให้เลือกหลายคัน ถ้าสนใจสอบถามหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ง่ายอนุมัติ สาม วันรับรถขับกลับได้เลยนะคะ เสียงปิดประตูไม่ตกนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ตัวรถน้องกระจ๋าให้ดู กระจกเนี่ยเป็นพับอัตโนมัติไฟฟ้าแล้วนะคะ เอฟ ซี ส่วนเบาะนะคะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าในส่วนของ คนขับนะคะ ส่วนคู่หน้าเนี่ยนะส่วนข้างคนขับยังเป็นปรับแบบแมนนวลนะคะ แต่ลักษณะตัวเบาะแล้วนะคะ รายละเอียดเดิมๆต่างๆ ก็คือดูสวยงามนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีชำรุดได้ในส่วนของตัวที่พักแขนนะคะ ก็ไม่มีช้ำ นะคะ คอนโซลตรงใส่แก้วกาแฟนะคะ คอนโซลเกียร์ดูใหม่มาก มาพร้อมแอร์ออโต้และหน้าจอ navigator นะคะยอดจัดได้เต็มๆนะคะ ยอดจัดได้ล้นๆ มีรีโมทให้ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ครบ นะคะ เครื่องมงเครื่องมือนะคะ มีครบการคู่มือการใช้งานนะคะ สังเกตเลยนะคะ อุปกรณ์วัสดุการใช้งานยังไม่มีชำรุดไม่มีแตกหัก ตัวคอนโซลด้านหน้าก็ดูสวยใหม่สด ตัวรถคือสดนะคะ ทั้งภายนอกภายในนะคะ กระจกมองหลังได้แบบปรับแสงอัตโนมัติ ที่บังแดดนะคะ ยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกออกเลยค่ะลูกค้านะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถนัดดูรถกับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวคานเสา เอ นะคะ ตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ตัวรถทุกคันที่เพชรยนต์ลูกค้าสามารถต้องดูนะคะ ลูกค้าสามารถดูได้เลยนะคะ ดูว่ารถมันเดิมไหมนะคะ มัน มีชนหนักพลิกคว่ำมาหรือเปล่าสภาพมันช้ำไหมนะคะนะคะ ถ้าคนไหนที่ มีแผนที่จะออกรถอยู่พอดีเนาะนะคะ ยังหาคันไหนยังไม่ถูกใจยังไม่มีคันที่ถูกโฉลก แต่ถ้าเห็นคันนี้แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถโทรติดต่อหาน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์ได้เลย รถ มิวเอ็กซ์ รถ Fortuner นะคะ หรือจะเป็น Pajero เนาะจ๋าก็มีให้เลือกแต่วันนี้ขอมารีวิวเดี่ยวคันนี้ให้ดูนะคะ เพื่อเป็นตัวเลือกให้ลูกค้าได้ มีตัวเลือกให้เยอะขึ้นเนาะ เรามีตัวเลือกเยอะเราก็มีสิทธิ์เยอะค่ะ เอฟ ซี ถ้ายังไม่ชอบคันนี้อยากดูเป็นคันอื่น หรือรุ่นอื่น หรือตัวปีใหม่ล่าสุดกว่านี้จ้าจ๋าก็มีรีวิวลงให้ดูแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตรง พวงมาลัยตรงที่คนขับนะคะ อ่าตรงส่วนของคนขับนะคะ เอฟ ซี ด้วยความเนียนความสวยความสดของตัวรถนะคะ ดูจากตัวแผงประตู นะคะ รายละเอียดตัวรถต่างๆ สภาพเนียนสภาพสวยมาก ถ้าลูกค้าดูในรีวิวแล้วนะคะ ลูกค้าบอกว่าจ้าจ๋ารีวิวไม่ละเอียดหรือรีวิวไม่ครบถ้วนนะคะ น้องจ้าจ๋าแนะนำให้ลูกค้าเดินทางมาที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด นะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าดูแลลูกค้าบริการลูกค้าด้วยตัวเองเลย มาเอารถสวยๆที่เพชรยนต์ไปขับค่ะ ตัวนี้ก็มีโหมดนะคะ ลงเนินพับกระจกปรับกระจกนะคะ auto stop นะคะ แม้กระทั่งปุ่มนะคะ ของตัวรถคันนี้ก็ยังไม่มีชำรุดไม่มีถลอกเลยนะ ตัวหนังสือ ส่วนพวงมาลัยก็ดูสภาพสดสวยมากนะคะ เอฟ ซี เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี อ่าแพทเทิร์น อ่ามี cruise control แล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะ เบาะนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ นั่งคนขับตัวเบาะสมบูรณ์แบบมาก ก็ถือว่าใช้งานน้อยนะคะ ไมล์แค่ แปดหมื่น ถ้าลูกค้านะคะไม่ได้ซีเรียสนะคะ ว่าเป็นรถมือสอง แต่ลูกค้าประหยัดตังค์ในกระเป๋าไปเยอะนะคะ ลูกค้าก็สามารถเข้ามาชมรถเข้ามาเลือกสรรเข้ามาตัดสินใจร่วมกันได้นะคะ พาครอบครัวเข้ามาดูได้เลย ตัวเบาะนี้นะคะก็พับขึ้นนะคะ ลงสะดวกสบาย ด้านหลังนะคะ ก็ดึงสลักนะคะ นะคะ การใช้งานได้เลย อ่ะ นี่ เบาะด้านหลังเนี่ยจะจ๋าให้ดูแทบจะไม่มีการใช้งานเลยนะคะกลิ่นใหม่กลิ่นหอมยังอยู่อยู่เลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เก็บง่ายนะคะ เวลาเราจะพับนะคะ นี่ขึ้นลงได้เลย อ่ะ ตัวเบาะนี้ใช้งานง่ายนะคะ เอฟ ซี นี่นะ ดูความสวยความใหม่นะคะ ความกว้าง จ้าจ๋าเวลารีวิวนะคะจ้าจ๋าจะ ไม่ได้เน้นสเปคมากนะคะ เอฟ ซี แต่จะให้ดูรายละเอียดความสดของตัวรถนะคะ ถ้าจ้าจ๋ารีวิวตรงไหนไม่ชัดเจนไม่แน่นรายละเอียดข้อมูลเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัย แต่วันนี้เอาสิ่งดีๆ มานำเสนอแล้วก็มามอบให้ลูกค้าได้เป็นตัวเลือกแล้วนะคะ กับรถสวยๆที่เพชรยนต์เกรด A คัดคุณภาพ รับประกันไมล์ไม่กอค่ะ ไมล์แปดหมื่นรับประกันไมล์ไม่กอค่ะนะคะ ขายตามความจริงมาเท่าไหร่ตั้งขายเท่านั้นนะคะ เรามี warranty ให้อยู่แล้วนะคะ รับประกันซื้อไปเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับซื้อคืนเต็มจำนวน และที่สำคัญคือเรามีบริการหลังการขาย แล้วก็มีในส่วนของบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคอย support ลูกค้าถึง หนึ่ง ปีเต็มทั่วประเทศนะคะ ตรงนี้ลูกค้าจะได้สบายใจหายห่วงนะคะ ถ้ากังวลว่ารถคันนี้ไม่เดิมหรือยังไงนะคะ ก็ทักเข้ามาให้น้องจ้าจ๋าส่งรายละเอียดสำเนาของตัวรถข้อมูลนะคะ รถได้เลยนะคะ น้องจ๋าพร้อม support ลูกค้าและบริการลูกค้าค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะคะ มาดูเครื่องยนต์ไมล์แปดหมื่นนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยเดิมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์จ้าจ๋าขอย้ำนะคะ เดิมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะสังเกตจากสีแต้มไม้จากโรงงานอยู่ครบนะคะ คานหน้าเดิมไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ ตัวน็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับเลย ไม่มีรอยขันนะคะ ตรงนี้อ่ะลูกค้าดูได้เลยนะคะ ชัดๆสวยๆ ตัวน็อตไม่มีขยับแผ่นเพจ สมบูรณ์แบบนะคะ ตัวคานยึดโคมไฟไม่มีแกะไม่มีถอด ตัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ตัวคานเป็นสีเดียวกันกับตัวถัง กระโปรงไม่มีขยับนะคะน็อตฝากระโปรง ตัว มิวเอ็กซ์ นะคะ สภาพสวยๆสดๆนะคะ เอฟ ซี ของเราเนี่ยจะคัดรถให้นะคะ นี่เครื่องยนต์ขาวใสสวยสะอาดนะคะ หมดจด นี่นะคะ รายละเอียดตัวรถเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆ อ่า ตัวปั๊ม เอ บี เอส ปั๊มเบรกอะไรรายละเอียดต่างๆนะคะ คือลูกค้าสามารถพาช่างมาตรวจสอบมาเช็คได้เลย มาดูเครื่องยนต์ตัวจริงได้เลยนะคะ แล้วก็แผงฉนวนกันความร้อนนะคะ สภาพเดิมสภาพสวย เอฟ ซี เหมาะนะคะ คนที่มีรายได้ สามหมื่น ห้าพัน บาท เช่าซื้อคนเดียวโดยไม่ต้องค้ำนะคะ ถ้ารายได้ไม่ถึง สามหมื่นห้าพัน บาท ก็หาคนมาร่วมรายได้นะคะ เอารายได้มารวมกันให้เกิน สามหมื่นห้าพัน บาท ก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่อยากเสียดอกเบี้ยนะคะ แนะนำให้ซื้อสด แล้วก็จบขับกลับได้ภายในวันนะคะ ในส่วนของเล่มน้องกระจ๋าโอนให้ภายใน เจ็ด วันนะคะ ส่วนภาษีพรบลูกค้าได้เสียตังค์เองเพิ่มเติมไหมนะคะ บอกเลยว่าไม่ได้เสียนะคะ ทางบริษัทเพชรยนต์เป็นคนดูแลและจัดการให้ทั้งหมดนะตรงนี้ ส่วนน้ำมันเครื่องน้องจ๋าก็เปลี่ยนให้ก่อนส่งมอบอยู่แล้วทุกคันนะคะ ตรงนี้แบตเตอรงแบตเตอรี่นะคะ รายละเอียดตัวรถจ้าจ๋าจะมีการ checklist ตรวจสอบเพื่อความมั่นใจเพื่อคุณภาพความพร้อมมากที่สุดก่อนส่งมอบให้ลูกค้าค่ะ เพราะฉะนั้นลูกค้าเชื่อมั่นสบายใจได้เลย บริษัทเพชรยนต์เปิดขายรถมา ยี่สิบสาม ปีนะคะ มีตัวตนนะคะ รับประกันเต็นท์ดีลเลอร์เกรด เอ หนึ่งในห้าในประเทศไทย วันนี้น้องจ้าจ๋าเอามาเสิร์ฟมาแนะนำให้ลูกค้าแล้วนะคะสำหรับ Isuzu มิว เอ็กซ์ ปี สองพันสิบแปด ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทได้ หนึ่งจุดเก้า ไอคอนิก นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจอย่าลืมโทรเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ